ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ ตรงนี้ผมต้องขออภัยผมลืมกดกล้องนะครับ มันก็เลยถอดมายันจอแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นของ nifinix นะครับHot 10 นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำความสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็ลองมองในมุมที่ว่าสมมุติว่าซื้อจอมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ จอผมได้เอาออกมาแล้วครับ แต่จอตัวนี้นะครับ จอเดิมนะครับ มันไม่ได้เสียนะครับ แต่เพื่อนๆลองคิดว่าเพื่อนๆลองซื้อหน้าจอมาและที่จะเปลี่ยนเองนะครับ ตัวนี้จะมีสายแพร2เส้นนะครับ เส้นบนแล้วก็มายันเส้นล่างครับ ตัวนี้ผมได้ทำความสะอาดบอดี้ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะลงจอนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลง ไม่ทำความสะอาดกาวนะครับ เวลาเราลงหน้าจออันใหม่นะครับ จอมันจะไม่ค่อยสนิทนะครับ เพราะว่าจะมีกาวเก่าค้ำอยู่นะครับ แต่ถ้าเราทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ลงกาวใหม่ครับ ก็จะทำให้หน้าจอสนิท ได้นะครับ แล้วก็ จอจะหลุดไม่ง่ายด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดกาวเก่านะครับ จอมันจะหลุดได้ง่ายครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีสายแพร2เส้นนะครับนะครับ แล้วก็เส้นล่างเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ประกบเลยนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรชุดล่างเลยนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรด้านบนนะครับ นี่ผมก็เช็ดพวก ขอบกาวข้างๆครับ เพื่อว่าให้จอมันลง เพราะบางทีกาวมันค้ำเนี่ยครับ แล้วมันก็ไม่ลงนะครับ เวลาเราลงจอนะครับ จอมันจะได้สวย แล้วแต่ความถนัดของช่างนะครับ แต่ละช่างก็เทคนิค แต่ละเทคนิคอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอาจอออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็คจอด้วยครับว่า เราเอาจอที่ออกมาเนี่ย เราแกะจอออกมาเราจะเสียไหมนะครับ เพราะว่า จอ เราต้องใช้ความร้อนเป่านะครับ แบตตัวนี้ก็ มันแน่นหน่อยนะครับ ฝืนๆหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าแบตมันใช้ได้ไหมครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ถอดไม่ยากครับเราแกะฝาหลังได้เลยไม่ต้องลนความร้อนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเลย โอเควันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ